สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบัญญวัฒน์ อ่อนปานกุล ชื่อเล่นแจ็ค ผมเป็นนักเรียนชั้น ม หนึ่ง โรงเรียนบ้านมะโบ่ กิจกรรมในแต่ละวันของผม ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนัก ตื่นเช้ามาไปโรงเรียน เย็นก็กลับบ้าน
ทุกคนเงียบ อาทิตย์หน้ามีกิจกรรมไหว้ครู มีใครมีไอเดียทำพานสวยๆมาแนะนำไหม พรุ่งนี้เอาดอกไม้มานะ ได้ไหม
ได้ครับ
สองคนนี้เอาพานมานะ โอเค
ไหว้ครูทำไมเหรอ
เก็บหลังเก็บหลังหลังตัวหลัง เก็บเลยระวังระวังระวัง ตั้งไอ้บัวตั้งไอ้บัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง บัวตั้งไอ้บัว นี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเข้าเลยเข้าเลย
ค่ะ
เฮ้ยแกมีตังค์ไหม ไม่มีว่ะ ทำไงดีวะ เอ้ยอยู่ดิมีตังค์ไหมวะ
ไม่มีว่ะ
เอ้ยไหน เฮ้ย ไหนวะ
ครูคะ เด็กชายเติ้ลกับเด็กชายโต้รังแกแจ็คค่ะ
พวกเธอทำอะไรกัน รู้ไหมว่ามันทำไม่ถูกต้องนะลูกนะ เป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกัน เนี่ยเล่นเกมทำไมคะ เสียสุขภาพสายตา เสียเงินใช่ไหมไปขู่เอาเงินกับเพื่อน ถูกไหมคะทำถูกไหม ไม่ถูก นะคะ ต่อไปถ้าเล่นเกมให้เล่นเกมที่ไม่เสียตังค์แล้วก็ เวลาเล่นโทรศัพท์ห้ามเกินหนึ่งชั่วโมงเข้าใจไหมคะ อย่าทำอย่างนี้กับเพื่อนอีกนะลูกนะขอโทษเพื่อนก่อนครับ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่รู้เรื่องครับ
มานี่ครูจะบอก อันนี้เป็นกลอนสุภาพนะคะ แล้วก็จะทำตามขั้นตอนของกลอนสุภาพเป็นหนึ่งวรรคหนึ่งวรรคนะคะ
พี่แจ็คไปกินข้าวไหม
ไม่หิวอ่ะ
โอเคเพื่อน กินไหม
ไม่เป็นไร
ไม่กินฉันกินเองนะ
โอเค
โอ้มึงอยากเลย
กินข้าวยังลูก
ผมไม่หิวครับ
อ้าวนี่กับข้าวคุณครู ให้หนูเอาไปกินนะลูกนะ
ขอบคุณครับคุณครู ฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องไหว้ครู ครูเป็นผู้ให้ความรักความเมตตา
ครูเป็นผู้ประสาทวิทยาทางการสอน
ครูเป็นผู้ประดิษฐ์คิดแนวทาง สั่งสอนศิษย์ให้ได้ดี ขอบคุณครับ